อายุ 53 ปีครับ เมื่อก่อนผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใบหน้าฮะ ผิวหน้าผมเป็นคนที่รูขุมขนกว้าง ผิวหน้าหมองคล้ำ แล้วก็มีริ้วรอยฮะ แต่ตอนเนี้ยปัญหาตรงนั้นแหละผมหมดไปแล้วครับ ผมมีเคล็ดลับดีๆที่จะบอกทุกคนนะครับ ผมใช้NISITSERUM เซรั่มเกลือหิมาลายัน อันนี้ขวดเขาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้ให้ครับ ไม่ยากครับบีบเซรั่มขึ้นมา ลูบไล้ไปให้ทั่วครับ ทำอย่างเงี้ยครับวัน ผมจะให้ดูหน้าผมใกล้ๆฮะนี่ฮะ หน้าผมก็มือผมยังเหี่ยวกว่าหน้าผมเลย คือล่าสุดนะผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟัง เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาก็รวมญาติพี่น้องกัน ลูกหลานก็มากันเยอะแยะเลยที่บ้าน ลุงเบิ้มอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้ผมก็ถามว่าถามทำไมล่ะลูกเขาก็บอกว่าก็อยากรู้ว่าลุงเบิ้มอายุเท่าไหร่แล้ว ผมก็ตอบไปว่าปีนี้ลุง 53 ย่าง 54 แล้วเขาก็ร้องฮะเขาไม่เชื่อ ผมถามเขาทำไมล่ะร้องทำไมเขาก็บอกว่าลุงเบิ้มยังไม่น่าถึง 50 กว่า 50 กว่าแล้วเหรอตรงเนี้ยเห็นกันง่ายๆเลยครับ ผลแตกต่าง ซึ่งแต่ก่อนผมมีปัญหาหน้าคล้ำมีริ้วรอย ตั้งแต่ผมมาพบกับNISITSERUMเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากเลย ผมขอบอกนะครับ